พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมลูกาบทที่ 18 อุปมาเรื่องหญิงม่ายและผู้พิพากษาอธรรม พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ และไม่อ่อนละอาใจ พระองค์ตรัสว่า ในเมืองแห่งหนึ่ง มีผู้พิพากษาอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้า และไม่เห็นแก่มนุษย์ด้วย ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่ง มาหาท่านพูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด แต่ผู้พิพากษาคนนั้นไม่ยอมทำ จนเวลาผ่านไปนาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าข้าจะไม่เกรงกลัวพระเจ้า และไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มาทำให้ข้าลำบาก ข้าจะให้ความยุติธรรมแก่นาง เพื่อไม่ให้นางมารบกวนให้รำคาญใจบ่อยๆ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนี้พูด พระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรม แก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ คือพวกที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะทรงอดทนได้หรือ เราบอกพวกท่านว่า พระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรมนุษย์มา ท่านยังจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ อุปมาเรื่องฟาริสีและคนเก็บภาษี สำหรับบางคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนชอบธรรม และดูหมิ่นคนอื่นนั้น พระองค์ตรัสอุปมานี้ว่า มีสองคนขึ้นไปอธิษฐานในบริเวณพระวิหาร คนหนึ่งเป็นฟาริสี และคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษี คนที่เป็นฟาริสีนั้นยืนอยู่คนเดียวอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่น ที่เป็นคนฉ้อโกง เป็นคนอธรรม และเป็นคนล่วงประเวณี และไม่เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ ข้าพระองค์ถืออดอาหาร2 วันต่อสัปดาห์ และสิ่งสารพัดที่ข้าพระองค์หาได้ ข้าพระองค์ก็เอาทสางมาถวายเสมอ ส่วนคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกล ไม่ยอมแม้แต่แหงนหน้าดูฟ้า แต่ตีอกชกตัวกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด เราบอกพวกท่านว่า คนนี้แหละ เมื่อกลับลงไปถึงบ้านของตน ก็ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม ไม่ใช่อีกคนหนึ่งนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้น จะต้องถูกเหยียดลง แต่ทุกคนที่ถ่อมตัวลง จะได้รับการยกขึ้น การทรงอวยพรเด็กเล็กๆ แล้วมีบางคนอุ้มทารกมาหาพระองค์ เพื่อจะให้พระองค์ทรงสัมผัสทารกนั้น เมื่อพวกสาวกเห็นก็ห้ามเขา แต่พระเยซูทรงเรียกให้เขาเอาเด็กเล็กๆมา แล้วตรัสว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของคนอย่างพวกเขา เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆ จะเข้าในแผ่นดินนั้นไม่ได้ นางที่ร่ำรวย มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นขุนนาง ทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไร ถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสถามคนนั้นว่า ท่านใช้คำว่าประเสริฐกับเราทำไม ไม่มีใครประเสริฐ นอกจากพระเจ้าองค์เดียว ท่านรู้จักบัญญัติแล้วที่ว่า ห้ามร่วมประเวณีผัวเมียเขา ห้ามฆ่าคน ห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า คนนั้นจึงทูลว่า ข้อเหล่านั้นข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็ก เมื่อพระเยซูทรงได้ยินอย่างนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง จงไปขายสิ่งของทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ แล้วแจกจ่ายให้คนยากจน ท่านถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา แต่เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็เป็นทุกข์ เพราะเขาเป็นคนมั่งมีมาก เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเขามีอาการอย่างนั้น พระองค์จึงตรัสว่า คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ ตัวอูฐจะรอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าการที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า พวกที่ได้ยินจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ แต่พระองค์ตรัสว่า สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงทำได้ เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า นี่แหละ พวกข้าพระองค์จึงได้สละทิ้งบ้านเรือนของพวกข้าพระองค์ติดตามพระองค์มา พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนที่สละบ้าน หรือภรรยา หรือพี่น้อง หรือบิดามารดา หรือบุตรเพราะเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้า จะได้รับผลตอบแทนหลายเท่าในยุคนี้ และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ การทรงพยากรณ์เป็นครั้งที่สามถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ พระองค์ทรงพาสาวก12คนไป แล้วตรัสกับพวกเขาว่า นี่แน่ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และทุกสิ่งที่พวกผู้เผยพระวจนะเขียนเรื่องบุตรมนุษย์จะสำเร็จ เพราะว่าบุตรมนุษย์นั้นจะต้องถูกมอบไว้กับคนต่างชาติ และพวกเขาจะเยาะเย้ยท่าน กระทำหยาบคายต่อท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน พวกเขาจะโบยตีและฆ่าท่าน แล้วในวันที่สามท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ ส่วนพวกสาวกไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเลย ความหมายของถ้อยคำนั้นถูกซ่อนไว้จากพวกเขา และเขาไม่รู้ว่าพระองค์ตรัสถึงอะไร การทรงรักษาขอทานตาบอดใกล้เมืองเยริโค เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยริโค มีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงฝูงชนเดินผ่าน จึงถามว่ามีเรื่องอะไร พวกเขาจึงบอกว่า เยซูชาวนาซาเรตเสด็จผ่านมา คนตาบอดคนนั้นจึงร้องว่า เยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินอยู่ข้างหน้านั้นจึงห้ามเขา เพื่อให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่ และทรงสั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้ว พระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านปรารถนาจะให้เราทำอะไรแก่ท่าน เขาทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงเห็นเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และตามพระองค์ไปพร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และเมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้น พวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย